สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาพันธุ์ไม้ by นิตยานะคะ คลิปนี้มาดูต้นไม้ 10 ชนิดที่สามารถแช่ในน้ำได้ดีนะคะ จากประสบการณ์ของพินิจนะคะ ก็ต้นไม้ 10 ชนิดนี้สามารถอยู่ในน้ำได้นะคะ ก่อนรับชมวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ก็มาดูชนิดแรกกันเลยนะคะ ตัวนี้เรียกว่านางกวักกอบทรัพย์นะคะ ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ เรียกโชคลาภเงินทองผู้ที่ทำการค้าเหมาะอย่างยิ่งนะคะ ที่จะวางเอาไว้ในร้านหน้าร้านนะคะ เพื่อเรียกผู้คนเข้ามาอุดหนุนเรานะคะ เรียกว่าต้นไม้ในตระกูลนางกวัก กวักกอบทรัพย์นะคะ เราจะหยด เครื่องดื่มใส่ประมาณ 2-3 หยด ในน้ำนะคะ และรดลงไป ที่ต้นไม้ของเรานะคะ เพื่อเพิ่มอาหารให้เขานะคะ ตัวนี้เครื่องดื่มใช้ได้นะคะ ถัดมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ก็สามารถแช่ในน้ำได้ดีอยู่ได้ดีนะคะ รากก็จะมีอย่างสวยงามนะคะ เรียกว่าต้นเศรษฐีเรือนนอกอยู่ได้ทั้งในดินและในน้ำนะคะ ถัดมานะคะ ต้นนี้เป็นต้นไม้ในตระกูลแคคตัสเรียกว่ายูโฟเบียนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยดูดซับสารพิษเอาวางในห้องได้นะคะ ไม้ตระกูลนี้สามารถแช่ในน้ำได้นะคะอยู่ได้ดีด้วยนะคะ ตัวนี้พี่นิดก็แช่เอาไว้นานแล้วนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องรากเน่านะคะ ก็สามารถแช่น้ำได้นะคะ ก่อนปักลงในน้ำนะคะ ก็ให้ แผลแห้งก่อนนะคะ ตัวนี้ ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็นอโกลนีมา ก็เป็นที่รู้จักกันดี ไม้ใบสวยนะคะ อยู่ในน้ำได้ดีอีกด้วย รากสวยงามนะคะ ตัวนี้นำมาแช่ในน้ำได้เลยนะคะ ถัดมาตัวนี้หัวใจม่วงสามารถอยู่ในแดดในกลางแจ้งได้นะคะมีสีสันที่สวยงามและยังอยู่ในน้ำได้ดีอีกด้วยนะคะ เวลาเราแช่น้ำสามารถวางไว้ในร่มได้นะคะ อยู่ได้นานได้ดีด้วยตัวนี้นะคะ ต่อมาตัวนี้ก็คือ ก้ามปูหลุดนะคะอันนี้ก็อยู่ได้ดีนะคะอยู่ในน้ำได้ดี มีรากที่สวยงามนะคะ สามารถวางไว้ในร่มลำไรได้นะคะถ้าเขาอยู่ในน้ำ จะมีรากที่สวยงามนะคะพี่นิดแช่เอาไว้ นานแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะตัวนี้ไม่เน่านะคะ ถัดมาตัวนี้เรียกว่าฟิโลทองนะคะเป็นไม้รอเลื้อยก็อยู่พวกเดียวกับตระกูลพลูด่างนะคะก็เป็นที่รู้จักกันดีอยู่ในน้ำได้ดีนะคะ สีสวยงามนะคะสีสว่างเลยตัวนี้ถัดมาตัวนี้เรียกว่าต้นออมทองนะคะ จะอยู่ในตระกูลเงินไหลมาก็จัดเป็นไม้มงคลแช่ในน้ำตั้งตกแต่งนะคะได้ ตัวนี้เป็นเงินไหลมาใบด่างนะคะใบด่างก็สวยงามนะคะจับรวมกันเลยนะคะระหว่างพลูด่างนะคะกระถางนี้มีพลูด่างและต้นเงินไหลมาก็อยู่ด้วยกันได้นะคะเป็นไม้ที่รอเลื้อยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะไม้ทั้ง10ชนิด ก็มีความสวยงามนะคะ และสามารถอยู่ในน้ำได้ดีอีกด้วยนะคะถ้าใส่น้ำเพื่อนๆก็เปลี่ยนน้ำสัปดาห์ละ2ครั้งนะคะฮอร์โมนที่จะให้ก็เอาเป็นเครื่องดื่มชูกำลังหยด2หยด3หยดใส่ในน้ำนะคะเสร็จแล้วก็เติมลงไปเวลาเราเปลี่ยนน้ำแค่นี้นะคะก็ต้นไม้ก็จะได้รับธาตุอาหารเพิ่มขึ้นนะคะเอาละค่ะคลิปนี้ก็ได้ความรู้ในเรื่องของต้นไม้ที่นำมาแช่ในน้ำจากประสบการณ์ของพี่นิดนะคะก็ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆต้นไม้ก็ช่วยเราได้หลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นฟอกอากาศดูดซับสารพิษ บางชนิดนะคะก็ช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลนะคะก็ปลูกกันดูนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้พี่นิดก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะจะเป็นในเรื่องใดนั้นก็รอติดตามนานาพันไม้บายนิตยานะคะไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ